ราดหน้าสูตรพิเศษครับคุณผู้ชมเป็นราดหน้าที่ไม่เหมือนใครเป็นราดหน้าเส้นกรอบครับผมเอา15เสิร์ฟครับ
15เสิร์ฟครับ15เสิร์ฟ
โอ้ จานนี้นะครับผมว่ามี8 กิโลครับคุณผู้ชมมาครับดูเส้นก่อนเลยครับ อร่อยมาก โคตรฟิน มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> ชุดที่2ครับผมมาแล้วเต็มโต๊ะครับผมชุดนี้ก็ สวัสดีครับสวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS FOOD ครับผม แล้ววันนี้ครับผมอยู่กับผมที่โรงแรม Elizabeth Hotel ครับผมเป็นโรงแรมที่มีของดีครับคุณผู้ชมจานยักษ์ของเราจานนี้ก็ไม่ได้เอาออกมาใช้งานเป็นเวลานานมากเพราะจานมันใหญ่มากนะครับคุณผู้ชมแต่วันนี้โรงแรม Elizabeth Hotel เขามีราดหน้าสูตรพิเศษครับคุณผู้ชมบล็อกเกอร์รีวิวหลายท่านเลยเขาบอกเป็นเสียงตรงกันครับว่าที่นี่ราดหน้าคือเด็ดมากเป็นราดหน้าที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนคือหากินยากเป็นราดหน้าเส้นกรอบครับผมต้องบอกเลยว่าผมเองก็ไม่เคยกินเหมือนกันแต่อยากกันนั้นเลยครับเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ก่อนเริ่มคลิปกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NAT VS FOOD ด้วยนะครับผมมุ่งสู่1 ล้าน sub ไปด้วยกันนะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปดูอาหารข้างในกันคุณผู้ชม Let's go เอาไป และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราก็อยู่กันที่ห้องอาหารของโรงแรม Elizabeth Hotel นะครับผมก็คือห้องอาหาร Zense Coffee Shop ครับและนี่ครับเข้ามาจะเห็นป้ายตั้งอยู่แบบว่าตะการตาเลยแบบว่าโดดเด่นมาแต่ไกลครับผมก็คือนี่ราดหน้าเส้นกรอบสูตร30 ปีแต่วันนี้ผมน่าจะกินสัก30 วันเพราะว่าปริมาณเยอะมาก <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะเลยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปสั่งพนักงานนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันคุณผู้ชม ตึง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 สวัสดีครับพี่สวัสดีครับรบกวนสอบถามหน่อยครับว่าที่นี่ราดหน้ามีเนื้อสัตว์อะไรบ้างพี่
มีหมูเนื้อไก่แล้วก็ทะเลครับ
หมูเนื้อไก่ทะเลก็คือถ้าเป็นหมูกับไก่เริ่มต้นที่120บวกบวกแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อ130บวกบวกแล้วก็ทะเลจะเป็น135บวกบวกใช่ไหมพี่ไหนๆก็มาแล้วเรากินทะเลเลยนะคุณผู้ชมอยากกินทะเลอยากได้แบบซีฟู้ดจุกๆล้นๆนะงั้นผมเอาเป็น ราดหน้าทะเลครับพี่เอา15เสิร์ฟครับ
15เสิร์ฟครับ15เสิร์ฟ
ผมเอาจานมาด้วยนะเผื่อจานพี่ไม่พอ งั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นราดหน้าทะเล15เสิร์ฟแล้วก็ขอเป็นไอจานปกติด้วยเสิร์ฟหนึ่งเพื่อเอามาให้คุณผู้ชมดูจะได้เทียบกันได้นะครับว่าเวลาคนกินกับปีศาจกินนะมันต่างกันยังไงนะคุณผู้ชม <laughs> โอเคงั้นรบกวนดีนะครับขอบคุณครับพี่ มาคุณผู้ชมตอนนี้ราดหน้าผมมาแล้วครับโอ้โหใหญ่มากครับผม โอ้ยขอบคุณนะครับโอ้โห15 เสิร์ฟครับคุณผู้ชมอันนี้ยังไม่ราดน้ำมานะเพราะว่าผมอันนี้ผมขอให้เขาเอาน้ำราดมาแยกนะครับผมเพราะว่าถ้าราดมาเลยเดี๋ยวเส้นมันจะไม่กรอบมันจะไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยๆราดทีหลังนะมางั้นเดี๋ยวเราไปเอาน้ำราดมาแล้วเราก็มากินกันเลยนะคุณผู้ชมไป มาคุณผู้ชมนี่ อันนี้คือน้ำราดนะครับของเราโอ้ จะได้กินของดีแล้วอะครับคุณผู้ชมนี่ครับผม โอ้น้ำแบบร้อนๆเลยนะราดเลยนะ น้ำท้องหนึ่ง โอ้ พอราดไปแล้วครับผมความน่ากิน คูณ20ไปเลยครับผมตอนนี้ มาราดอีกครับผม ราดให้ทั่วๆนะ โอ้ย ขอแบบมันๆขอแบบราดแบบมันๆเยอะๆจุกๆครับผมเราน่าจะราดไม่หมดนะมันจะท่วมไปนะครับถ้าสาม ปึ๊บ อุ้ยแต่ว่าซีฟู้ดเขาโคตรใหญ่เลยนะคุณผู้ชมราดหมดเลยครับสรุป หมดแล้วหมดจริงโอ้ยน้ำ3โถครับผม โอ้ยพอราดน้ำไปแล้ว โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย ราดหน้าสุด30 ปีแนทจะกิน30 วันนะครับผมวันนี้ มาก่อนเริ่มกินกันครับฝากกระทืบไลค์กดไลค์ให้กันหน่อยคลิปนี้ผมขอ 10,000 ไลค์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวกินอร่อยอร่อยยั่วๆเลยครับผมจัดไปครับ มาแล้วครับผมคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> ราดหน้า15เสิร์ฟนะครับผมแล้วก็ราดน้ำมาแล้วนะครับน้ำหนักจานนี้นะครับผมว่ามี8 กิโลครับคุณผู้ชม8 กิโลคือมันเยอะแล้วเดี๋ยวยกให้ดูแบบ คือน้ำหนักจานปกติมันก็หนักอยู่แล้วคุณผู้ชมแล้วใส่ราดหน้าเข้าไปใส่ทะเลแบบจุกๆนี้นะแล้วก็มีน้ำราดอีกโอ้โห <laughs> นี่เดี๋ยวผมให้ดูขนาดจานปกติก่อน นี่คือเสิร์ฟ ปกตินะคุณผู้ชมนี่คือขนาดเสิร์ฟราคา 135 บวกๆนะครับอุ้ยอันนี้ก็คือได้เยอะนะนี่ขนาดจานปกติผมว่ามันก็เยอะแล้วหนักแล้วนะแต่อันนี้ปกติเขากินกันเราไม่กิน แล้วเราเป็นผิดมนุษย์มนาเขาอยู่แล้วนะครับผมเราก็ต้องเทพๆหน่อยนะครับมาจับเวลา วันนี้ลืมนาฬิกาจับเวลามาก็เลยต้องใช้ โทรศัพท์ผมนะครับ 3 2 1 มาคุณผู้ชมเอาใจช่วยผมด้วยครับราดหน้าเส้นกรอบ8 กิโลครับผมราดหน้าในตำนานครับ30 ปีครับแนทจะกินใช้เวลาไปทั้งหมดกี่นาทีเรามาดูกันครับผมว่าอาจจะเป็นชั่วโมงอาจารย์เนี้ย <laughs> มาครับดูเส้นก่อนเลยครับ อร่อยมากโอ้ยอย่างนี้นี่เองเหรอ คือราดหน้าเส้นกรอบ ไม่เคยกิน <laughs> เป็นแบบนี้เอง กรอบมากท่านผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงนะ นี่คือเสียงกรอบจริงๆไม่ใช้เอฟเฟกต์ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนะครับผม โคตรฟิน ปลาหมึกครับ ใหญ่ๆ ไป ชอบเส้นเขามากเส้นเขาแบบว่าผมให้โนหนึ่งเลยตั้งแต่กินราดหน้ามาเส้นราดหน้าแบบนี้นะไม่เคยกินเลยอะดูกุ้งกุ้งไม่เล็กนะครับ เฮ้ยกุ้งหวานอร่อยมากเลย นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นปลาทอดนะคุณผู้ชมปลาทอดก็มีนะ ฟินจัด สำหรับรสชาตินะคุณผู้ชมผมว่าจะมีรสชาติแบบ หวานๆเค็มๆนะ อร่อยมากแล้วก็ไม่ได้หวานมากเลยนะครับผม บวกกับความมันของเส้นอย่างเงี้ย ซัดเข้าไปคือแบบ น้ำราดหน้าเขาอ่ะเขาจะไม่ได้ใส่ไข่มาเปล่ามันจะใสๆเป็นน้ำใสๆนะครับน้ำใสๆแล้วก็อย่างเงี้ยแบบ โอ้โหเฮ้ยแต่อร่อย ปกติเราจะกินราดหน้ามันจะใส่ไข่เนาะที่นี่ไม่รู้น่าเป็นสูตรของทางโรงแรมเขานะ สูตร30 ปีอ่ะคิดเมื่อวานบอก30 ปีไว้ก่อนเฮ้ยหยอกหยอก ชอบเส้นเขาจริงๆนะ คือผมให้เส้นเขาแบบมาอันดับแรกเลยอะแล้วก็น้ำเขาอร่อย คือไม่เคยกินเส้นแบบเนี้ย <laughs> ตกใจนิดนึง ความกรอบนี้ เนื้อปูนะครับเนื้อปู เป็นก้อนๆเลยนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ FC คนไหนที่อยากมาลองนะตามผมมาลองได้นะครับผมโรงแรม Elizabeth Hotel นะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แฟนเพจไอ้โรงแรมเขาไว้ให้ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับกับจะเพิ่มไว้ให้ตรงคำอธิบายคลิปด้านล่างนะก็ลองสอบถามแล้วลองตามกันเข้ามาได้ครับผม ก็มีห้องอาหาร Zense Coffee Shop นะเขาเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึงรู้สึกว่า5 ทุ่มนะครับผมแต่ว่า last order เนี่ย4 ทุ่มครึ่งนะครับก็เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดตามกันมาได้ครับ อยากให้มาลองอันนี้ดีจริง แต่เมื่อกี้เราถามเขารู้สึกเขาจะมีบุฟเฟ่ต์ breakfast อาหารเช้าด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
คือ EP นี้ถ้าคุณผู้ชมชอบนะคลิปนี้ที่โรงแรมนี้นะคอมเมนต์บอกผมนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยผมจะมาพักที่โรงแรมเขาแล้วผมจะมาสอนธุรกิจบุฟเฟ่อาหารเช้า <laughs> เพราะว่าพักที่นี่1คืนเริ่มต้นแค่คืนละ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรวมอาหารเช้าแล้ว2ท่าน2ท่านด้วยนะก็คือมึงกับกูอะน็อต เราต้องสอนน้องหน่อย เดี๋ยว EP หน้าเรามาลองดูกัน ว่าบุฟเฟ่อาหารเช้าเขามีอะไรบ้างมาพักของเขาไม่พอ กินของเขาด้วย <laughs> ถ่ายคลิปด้วยเป็นไงดีไหม มันเยอะมากคุณผู้ชมผมไม่สามารถรีบกินได้นะครับเพราะว่ามันอร่อยครับ <laughs> รีบกินแล้วเสียดายนะครับผม ให้ดูเส้นกรอบใกล้ๆครับ
อะไร
ครับผม มันฟินอ่ะ มันไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ผมอยากเป็นลูกของเจ้าของโรงแรมนี้ครับเอาตรง <laughs> เผื่อเจ้าของเปิดคลิปนี้นะครับผมบอกตรงเลยผมขอเป็นลูกบุญธรรมได้ไหมครับ <laughs> ผมจะกินบ่อยๆเลย นะครับพ่อ
ปลุกน้องหน่อยเนี่ยปลุกน้องน้องหลับอีกแล้ว
เฮ้ยงองแงยังวะ เห็นปะ อย่างง่วงบ่อยเราอะเดี๋ยวก็ดูสงสัย คำใหญ่ๆครับผม
กินมา 7-8 นาที เส้นยังกรอบ
แต่ตัวที่มันไม่จุ่มน้ำอะเส้นกรอบนานมาก
อ่า
มันกรอบแบบหนึบๆอ่ะ
อ่า
แล้วมันดีอ่ะ เสียดายเขาไม่ทำบุฟเฟ่ต์นะถ้าทำบุฟเฟ่ต์นะ
โดน
ดีเลยอ่ะ
135 คูณ 15
มีคนมาแอบดูด้วยข้างหลัง เขามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ พี่ว่าผมกินหมดไหม หมด ทำไมพี่ถึงมั่นใจอะครับ ใกล้หมดแล้วเว้ย ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะสั่งเมนูอื่นมาโชว์คุณผู้ชมด้วยครับผมถ้าผมกินนี่หมดนะ เพราะผมจะกินอย่างอื่นต่ออีกสักนิดนึงเพราะว่าห้องอาหารเขาอะไม่ได้มีดีแค่ราดหน้าอย่างเดียวนะก็อย่างอื่นก็ดีครับผมใช่ครับเช่นเด็กเสิร์ฟนะครับ หยอกครับ กุ้งนี่กินยังไงก็เหมือนไม่หมดจริง อ๋อ เราคิดว่าจะปรุงราดหน้าซะหน่อยแต่มันจะหมดแล้วนะคุณผู้ชมผมไม่ปรุงแล้ว นะครับ
26 22ครับผม 26.22
เฮ้ย ก่อน30ไหม
30ไปครับผม
กุ้งตัวสุดท้ายครับ แล้วก็จะหมดแล้วครับนิดเดียว
27.54ครับผม
จะเชื่อผมไหมไม่รู้แต่ราดหน้าที่นี่ อร่อยยันหยดสุดท้ายครับคุณผู้ชม หมดแล้ว ปึ๊บโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ พนักงานยืนดูประมาณ400กว่าคนนะคุณผู้ชมคิดดู เยอะมาก <laughs> ให้กำลังใจนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับวันนี้ครับคุณผู้ชม ราดหน้า15เสิร์ฟครับผมกับราดหน้าสูตรในตำนานนะครับราดหน้าเส้นกรอบสูตร30 ปีกับโรงแรม Elizabeth Hotel นะคุณผู้ชม15เสิร์ฟน้ำหนักประมาณเนี่ย8 โลได้ครับกินไปทั้งหมด30 นาทีนิดๆนะครับนี่อันนี้คือจานปกตินะคุณผู้ชมราคา135บวกๆผมมองว่าราคาไม่ได้แพงเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยคือเป็นอาหารในโรงแรมนะครับผมแล้วก็บรรยากาศในโรงแรมเนาะก็ผมว่าไม่ได้แพงอ่ะ135 บาทคุ้มค่ามากคุณผู้ชมคือส่วนตัวผมชอบด้วยแหละเพราะว่าผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้ด้วยมั้งแบบว่าราดหน้าเส้นกรอบ มันที่อื่นก็มีนะแต่ผมไม่เคยกินไงแต่ผมได้มาลองกินที่นี่ไงผมเลยชอบมากนะครับก็เดี๋ยวเราดูเมนูอื่นสักนิดนึงไหมสั่งทีมงานกินข้าวกันหน่อย เดี๋ยวขอเมนูพนักงานให้หน่อยครับ ดูเมนูแป๊บนึงนะครับ นี่ครับหน้าแรกมาก็เป็นตำนานราดหน้านะครับผม แต่ว่าราดหน้าเราตาลอยแล้วกูเนี่ยราดหน้า นี่เอานี่ดีกว่าข้าวตังหน้าตั้งครับผมปูจ่อเงาะหนึ่งครับอันนี้สั่งมาเผื่อทีมงานด้วยนะผมไม่ได้กินคนเดียวนะผมกินคนเดียวน่าจะไม่ไหวแล้ววะแล้วก็ขนมปังหน้าหมูครับขนมปังหน้ากุ้งครับแล้วก็ปอเปี๊ยะกุ้ง มะพร้าวสอง
มะพร้าวนี่รับเป็นมะพร้าวเป็นลูก
เป็นเอาเป็นต้นได้ไหมครับมีเป็นต้นไหม <laughs> ผมอยากดูดเป็นต้นเลยครับ <laughs> ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเรารอดูเมนูชุดที่2กันครับผม
A few minutes later.
มาแล้วครับคุณผู้ชมตอนนี้ <laughs> ชุดที่2ครับผมมาแล้วเต็มโต๊ะครับผมชุดนี้ก็เดี๋ยวจะชิมให้ดูแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวกับทีมงานนะครับวันนี้ผมเลี้ยงทีมงานดีนะคุณผู้ชมว่าไม่ได้นะวันนี้ผมไม่ได้แบบกินไม่ไหวแล้วแบบให้ทีมงานกินต่อไม่ใช่นะ <laughs> ว้าวผมอันนี้ก็จะมีผมสั่งไว้น้ำแตงโมสับปะรดแล้วก็น้ำมะพร้าวนะครับ แบบชื่นใจนะครับผมแล้วก็มีไอศครีมครับผมไอศครีมนี่เป็นไอศครีมเฉพาะของโรงแรมเขาเลยนะครับผมเขาบอกว่าเป็นไอศครีมที่แบบว่าพ่อเจ้าของโรงแรมชอบแล้วหาซื้อไม่ได้คือไปซื้อที่ไหนไปกินที่ไหนก็ไม่เหมือนมีเจ้านั้นเจ้าเดียวสมัยเด็กอย่างเงี้ยแล้วก็เลยทำคิดค้นสูตรเองจนเหมือนที่สุด จนได้แบบนี้ออกมานะครับ
ดูดี
โอ้ สตอรี่ดีรสชาติดีครับผมรสชาติก็เป็นแบบไอติมกะทิกลิ่นแบบหอมควันเทียนเหมือนขนมไทยอร่อยมาก โอ้ยดีดีอันนี้ดีเลยดีนะที่สั่งไป5ถ้วย แล้วก็อันนี้เป็นข้าวผัด
ข้าวผัดสับปะรดครับผม
ข้าวผัดสับปะรดมาครับต่อไปเป็นข้าวผัดสับปะรดครับผมลองดูครับใส่หมูหยองมาด้วย โอ้ตัวนี้น็อตน่าจะชอบอร่อยมากน็อตกุนเชียง อร่อยเดี๋ยวกินกัน แล้วก็ต่อไปเป็นข้าวตังนะครับ ข้าวตัง โอ้ยดูดิ น่ากินมาก ข้าวตังก็อร่อย ดูมีคนทนไม่ไหวกินก่อนแล้ว ผมบอกแล้วว่าอร่อยอร่อยไหมอร่อยไหม อันนี้ครับผมเขาเรียกว่าคั่วไก่
คั่วไก่ใช่
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่คุณผู้ชม
คั่วไก่กุ้ง
อันนี้ก็ ลักษณะเส้นใช่ลักษณะเส้นก็เหมือนจะแบบทำมาคล้ายๆกันเนาะ
เออ
อันนี้จะบางๆแล้วก็ทอดมาเหมือนกันเลยนะ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นราดหน้าเส้นเหมือนจะหนากว่านิดนึง มาครับเดี๋ยวลอง อร่อยมาก ยังไม่หมดอีกเลยครับ โอ้สามชั้นทอดน้ำปลา ขอบคุณนะครับ ว้าว นี่คั่วไก่ก็ดีเขาเรียกว่าคั่วไก่กับราดหน้าเนี่ยผมมองว่าเส้นเขาเป็นเอกลักษณ์มาก คือไม่เหมือนใครใช่ขออีกทีแล้วกัน โอ้โห
ตอกย้ำความฟิน
สามชั้นทอดน้ำปลาครับผมนี่ ลองดูกันว่าดีไหม ผมจิ้มแจ่ว สามชั้นทอดมาดีมาก อร่อยเลยอันนั้นอะไรนะ
อันนี้กระเพาะปลาน้ำแดงครับ
พอปลาน้ำแดง ไม่เห็นสีแดงเลย
มันเป็นชื่อ
เอาไปเชื่อนึกว่าต้องใส่แบบเฮลบอยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกิน
อันนั้นก็แดงไป กระเพาะปลาน้ำแดงครับผม อันนั้นก็อร่อย มีอะไรไม่อร่อยบ้าง
นั่นน่ะสิ
อันนี้เป็นปูเจาะเงาะนะครับคุณผู้ชมปูเจาะเงาะเขากินกับอะไรวะ ข้างในโคตรเด้ง เหมือนจะมีเนื้อปูกับเนื้อปูไม่มีเนื้อผมนะครับเนื้อปูกับเนื้อกุ้งนะครับ อร่อยมาก เฮ้ยอร่อยมาก ข้างนอกจะแบบว่า กรอบๆข้างในนุ่มๆเด้งๆ อันนี้ดีครับ ดี ขนมปังหน้าหมูครับอันนี้เว้ยตกแล้ว หอมมันครับอร่อยมากขนมปังหน้าหมูอันนี้น่ารักนะครับแน่อุ้ยตกอีกแล้ว อันนี้หน้ากุ้ง อันนี้หน้าเราอ่ะ น่ากุ้งก็อร่อย คือไส้กุ้งเขาอ่ะมันจะเด้งๆอ่ะครับคุณผู้ชมมันจะมีความแบบกัดเข้าไปแล้วเด้งๆเลย อร่อยมาก
ข้างนอก texture กรอบ
อันนี้อะไรกุ้งซอสมะขาม กุ้งซอสมะขามเดี๋ยวค่อยกินปิดคลิปแล้วค่อยกินขี้เกียจแกะเดี๋ยวเปื้อนเราชิมอะไรหมดหรือยังเนี่ยที่เราสั่งมา หมดแล้วใช่ไหม อ้าว ถ้าหมดแล้วได้เวลาดิทีมงานก็หิวดิได้เวลาเลิกกองดิโอเคครับคุณผู้ชมงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากนะครับที่ดูคลิปผมตั้งแต่ต้นจนจบนะฝากไว้ด้วยแล้วกันครับกับโรงแรม Elizabeth Hotel นะครับใครที่อยากตามผมมากินเนี่ยอาหารน่ากินหลากหลายแบบนี้ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงนะครับผมหรือว่าจะมาพักห้องพักรายวันก็มีนะครับตกคืนเริ่มต้นที่ 1,000 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ฟรีอาหารเช้าด้วยเนาะ2 คน ก็อาหารอร่อย บริการดีโรงแรมก็บรรยากาศโอเคเลยครับก็ตามผมมาได้นะคุณผู้ชมช่องทาง Facebook เขาเนี่ยผมจะแปะไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้กับใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับก็ตามผมมาได้นะคุณผู้ชม <laughs> ยังไม่หมดอีกเหรอครับนะ <laughs> เขาดูมาเลยครับผมก็โอ้โหปอเปี๊ยะกุ้งใช่ไหมครับขอบคุณครับ ปอเปี๊ยะกุ้งก็มี
แบตกำลังจะหมด
แบตจะหมดแล้ว <laughs> โอเค มาเอากล้องมาให้กู
เอ้ย
เดี๋ยวให้ชิมมาอย่าเพิ่งคัดอร่อยไหมเบนอร่อยไหมครับอร่อยมากใช่ไหม หมดนี่เฉพาะเบนกับน็อตกินหมดไหมเนี่ยกินหมดไหม
ต้องมีแนทช่วย
ต้อง ผมยังต้องช่วยอีกเหรอ น็อตกินดิชิมดิราดหน้าเยี่ยมไหม
เอามาสักคำหนึ่ง เมื่อกี้ฟังเสียงแนทกินแบบ น้ำลายไหลแล้วผม
จัดไป
ขอยั่วบ้าง
โยบ้าง เป็นไงราดหน้า the best ไหมถือว่า
ขึ้นสวรรค์ครับผมอย่างนี้ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีแล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง NAT VS FOOD ด้วยนะครับผม EP หน้า Nat จะไปทำอะไรที่ไหนยังไงต่อก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ Nat และทีมงานขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ